ตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะไม่มีความรู้ว่าจิตแพทย์คืออะไรนักจิตวิทยาคืออะไร เรา มีความพยายามมากสุดตอนนั้นก็คือลองโทรไปหา1323ดู คือ เราได้อ่านมาว่าถ้ามีปัญหาแล้วไม่รู้จะปรึกษาใครให้โทรมาที่นี่ พอเราโทรไป1323เนี่ยประสบการณ์ที่เราเจอคือ เขาดูไม่ค่อยอยากฟังเท่าไหร่แล้วเราตั้งใจเล่ามากแต่กลายเป็นว่าท้ายสุดแล้ว เขาก็พยายามตัดสายไป ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่มีทางออก พอเราอยากที่จะทำ solution ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเรามองว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาของเรื่องของ การบริหารจัดการมากกว่าหมอเรามีน้อยก็จริงใช่แต่ว่าเรายังมีหมออยู่ แล้วเราทำยังไงเพื่อที่ทำให้ คุณค่าของจิตแพทย์นักจิตกับคนที่อยากมาเจอเขาเนี่ยมันมาบรรจบกันได้ คือจริงๆเรื่องความรู้สึกแบบความรู้สึกเศร้าในหัวใจของอิ๊กเนี่ยมีมาตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่สมัยเป็นเด็กมัธยมแต่ว่าครั้งแรกที่ได้ไปปรึกษาจิตแพทย์จริงๆเนี่ยก็จะเป็นตั้งแต่เรียนคณะทันตะปีที่5เป็นนักศึกษาอยู่ มันก็เหมือนกับตอนที่เราเรียนวิชาแพทย์วิชาหนึ่งอาจารย์คณะแพทย์เนี่ยเล่าให้ฟังว่าถ้ามีอาการแบบนี้1 2 3 4นอนไม่หลับเยอะๆเนี่ยก็น่าจะต้องเริ่มเข้าพบจิตแพทย์ได้แล้วนะคะตอนนั้นก็ อยู่ในภาวะที่นอนไม่หลับไปติดกันหลายๆเดือน ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละมันน่าจะเป็นโมเมนต์ที่เราควรจะเข้าไปคุยกับจิตแพทย์นักจิตวิทยาแหละ ตอนที่มีความตั้งใจจะทำแอปพลิเคชัน Ooca ตอนแรกเนี่ยมันก็มาจากตอนที่ เหมือนเรารู้สึกว่าชีวิตเราวนเวียนกับเรื่องสุขภาพจิตเนาะตลอดเลยตอนที่เริ่มทำจริงๆตอนนั้นเนี่ยก็เรียนจบแล้วนะคะแล้วก็ไปทำงานเป็นทันตแพทย์อยู่ในกองทัพบกตอนนั้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็คุยกับที่บ้านไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะจะไปหาจิตแพทย์ก็ต้องเดินทางไกลมากแล้วก็ต้อง เลิกนัดคนไข้2วันไปดูแลตัวเองแล้วก็บอกคนเยอะก็ไม่ได้ ส่วนตัวตอนแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่เห็นด้วย เขาก็มองว่าทำไมเราถึงต้องไปด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าให้เลิกซะเถอะ ยาก็ไม่ต้องกินอย่าไปกินนะถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยเขาก็ยังต่อต้านเลยพอเราอยากที่จะทำ solution ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยคือเรามองว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหาของเรื่องของ การบริหารจัดการมากกว่า หมอเราก็มีนะหมอเรามีน้อยก็จริงใช่แต่ว่าเรายังมีหมออยู่ แล้วเราทำยังไงเพื่อที่ทำให้ คุณค่าของจิตแพทย์นักจิตกับคนที่อยากมาเจอเขาเนี่ยมันมาบรรจบกันได้ เราก็คิดว่าตรงนี้เนี่ยเราน่าจะใช้เทคโนโลยีมาแก้ได้ ตั้งชื่อว่า Ooca เนี่ยตั้งชื่อ Ooca เพราะว่าเรามองถึงตัว user เนาะ user ที่มาใช้เราจริงๆอะ ด้วยความที่ว่า stigma มันมีอยู่เยอะเนาะตอนนู้นเราก็รู้สึกว่าเราจะตั้งชื่ออะไรทำให้เขากล้ามาใช้เนี่ย ก็เลยสงสัยน่าจะต้องเป็นชื่อที่พูดขึ้นไปแล้วมันไม่มี hint อะไรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตเลยถ้าไม่มีเลยเนี่ยน่าจะปลอดภัยเพราะฉะนั้นดีที่สุดเนี่ยก็คือต้องตั้งชื่อที่เดาไม่ออกว่ามันคืออะไรตั้งชื่อที่ไม่มีความหมายแล้วหลังจากนั้นก็คืออยากได้ชื่อที่ ลักษณะ symbolic เป็นกลมๆนะคะส่วนมากมนุษย์เราจะ associate กับอะไรที่เป็นรูปทรง แบบตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าชื่อแบรนด์มันกลมๆเนี่ยถ้าเรามองไปแล้วเราก็รู้สึกเหมือนรู้สึกเติมเต็มอะไรเงี้ยเหมือนรู้สึกสบายใจกับมันอะไรเงี้ยก็เลยเอามาเป็นชื่อ Ooca ค่ะ Ooca เนี่ยช่วงแรกๆที่ launch เนี่ยได้ hype เยอะนะคะก็คือคนแชร์ในทวิตเนี่ยแชร์เป็นหมื่นเลยแต่ว่าคนมาใช้เนี่ยเดือนแรกๆก็ มีอาจจะแค่6คนค่ะน้อยมาก ก็ต่อสู้ไปสักพักนะคะแล้วเราก็ได้เจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ลูกค้าทั่วไปเนาะเพราะว่าเราไม่มีงบการตลาดเยอะขนาดนั้น ปัจจุบันลูกค้าหลักของ Ooca เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มบริษัทที่ ตั้งใจจะดูแลพนักงานไม่อยากให้พนักงานเครียด ปัจจุบันเนี่ย มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะแหละในมุมมองของอิ๊กนะก็คือคนเปิดรับมากขึ้นว่ามันเป็นธรรมดาที่เราก็น่าจะต้องเข้าหาจิตแพทย์นักจิตวิทยาบ้างเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้าขนาดนั้นว่าต้องไปหาจิตแพทย์หลายๆคนก็คือเปิดกว้างมากขึ้นที่จะพูดถึงเรื่องซึมเศร้าเรื่องเครียดเรื่อง ไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกคนไม่เห็นด้วยมีเยอะแต่ว่าก็คือโชคดีมีอาจารย์จิตแพทย์ท่านที่มองเห็นอนาคตของวงการสุขภาพจิตว่าอนาคตมันกำลังมุ่งหน้าไปทางไหน telemedicine เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยเหลือให้คนเนี่ยสามารถเข้าถึงจิตแพทย์นักจิตวิทยาได้โดยที่มันสามารถ ก้าวข้ามผ่านอุปสรรคได้หลายเรื่องเลยเขาไม่จำเป็นที่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาลแหละซึ่งเป็นอุปสรรคเบอร์หนึ่งเลยของการเข้าหาจิตแพทย์นักจิตวิทยา อุปสรรคอันที่สองก็คือเรื่อง stigma ก็คือคนที่ไม่กล้าบอกว่าตัวเองมีปัญหาหรือว่าเขินอายในการที่จะเดินเข้าไปเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเขินอายแล้วมันไม่ต้องแบกรับความรู้สึกตัวเองตอนที่เดินเข้าคลินิกไม่ต้องกลัวโรงพยาบาลไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นมองว่าคนนี้คือใคร เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าวงการจิตวิทยาของประเทศไทยเนี่ยจะเปิดรับเมื่อไหร่ ตอนนั้นเนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงเลยว่าแบบ เอ้ยทำไมจิตแพทย์วิดีโอคอลกับคนไข้ตรงๆอันตรายหรือเปล่าถ้าหากว่าเกิดปัญหาขึ้นเกิดคนฆ่าตัวตายขึ้นอะไรเงี้ยจะทำยังไงในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ต้องตั้งคำถามกลับไปว่าแล้วทำไมบ้านเมืองเราเนี่ยยังมีการใช้ฮอตไลน์โทรศัพท์ไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วคนที่เป็นคนให้คำปรึกษาเนี่ยบางคนไม่ใช่หมอด้วยซ้ำ บางคนก็เป็นอาสาสมัครที่ใจรักแล้วก็ train แบบนี้ปลอดภัยกว่าตรงไหน ปัจจุบันเนี่ย Ooca เนี่ยเราก็อยากที่จะขยายในการดูแลแล้วก็อยากที่จะทำ experience ใหม่ๆเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาสังคมในเรื่องของสุขภาพจิตให้มากขึ้นไม่ใช่แค่ออนไลน์อย่างเดียวนะคะ Ooca กำลังทำโปรเจกต์ collaboration เป็นคอนเซปต์ที่ชื่อว่า Oasis เราอยากที่จะสร้างเป็น network ของ Hybrid Meeting Site นะคะทำให้ที่ที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางจิตวิทยาเราจะเข้าไปร่วมมือกับร้านกาแฟหรือ co-working space เพื่อที่จะทำให้พื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่กิจกรรมทางสุขภาพจิตเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าเรื่องสุขภาพจิตมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปคุยในที่ลับๆที่เงียบๆอีกต่อไปแล้วเราสามารถคุยในร้านกาแฟก็ได้เนาะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ มันเกิดพื้นที่แบบนี้ขึ้นจริงๆในสังคมแล้วก็เป็นเครือข่ายที่แสดงให้เห็นถึงพลังว่าเรา support เรื่องสุขภาพจิตจริงๆ Ooca เนี่ยเราทำโปรเจกต์อีกตัวหนึ่งด้วยชื่อว่า Wall of Sharing Wall of Sharing ก็เป็นโปรเจกต์ที่เราอยากจะช่วยเหลือไม่ใช่แค่ให้คนธรรมดามาคุยผ่าน Ooca แล้วก็จบเนาะ สิ่งที่เราอยากจะแก้คือมันไม่ใช่ทุกคนที่มีเงินไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ในบริษัทที่จ่ายเงินให้แล้วก็มองไปที่กลุ่มเด็กนักเรียนนักศึกษาแล้วก็เมื่อ2เดือนก่อนเนี่ยเพิ่งขยายเพิ่มเป็นเด็กมัธยมแล้วก็แพทย์จบใหม่สิ่งที่ Wall of Sharing อยากจะทำเนี่ยก็คือเราอยากจะหา business model ที่ sustain ในระยะยาวเนาะก็เป็นไอเดียหนึ่งที่จะทำก็คือจะ collaborate ร่วมกันกับ jewelry designer ชาวอิตาเลียนนะคะเขาก็มีความสนใจเรื่องสุขภาพจิตเนาะก็คิดว่าจะทำเป็น high jewelry collection ขึ้นมาเพื่อที่จะหาทุนมาสนับสนุน Wall of Sharing อิกมองว่า passion น่ะมันเหมือนไฟนะ มันเหมือนไฟที่ พอจุดไปแล้วอ่ะตอนแรกอ่ะมันก็ลุก แล้วมันก็อาจจะสวยงามดี มันก็คล้ายๆกับการ เลือกที่จะทำอะไรสักอย่างตอนที่เราเลือกที่จะทำอ่ะมันคือการจุดประกายมันมีอะไรบางอย่างที่มัน ignite ในตัวเราแล้วทำให้เราไปทำอย่างของอิ๊กเนี่ยตอนนั้นที่รู้สึกอยากทำเพราะว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราแล้วเราก็เป็นคนหนึ่งที่ suffer กับมันมากเรารู้สึกว่าไอเดียนี้มันไปได้แล้วมันน่าจะเป็น innovation ได้แต่ตอนที่เราตัดสินใจไปแล้วกับตอนที่เราจะทำให้มันเสร็จอ่ะมันเป็นคนละเรื่องกันมันไม่ใช่ passion ในความคิดอิ๊กนะ passion คือตอนเริ่มแต่ตอนที่เราจะทำให้จบจริงๆอ่ะมันคือ การพิจารณาจากหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ภาระหน้าที่ต่างๆหรือแม้แต่เหตุผลว่าเราทำไปทำไมแล้วมันได้แก้ไขปัญหาอย่างที่เราบอกหรือยัง แล้วพอเราเจอคู่แข่งที่เยอะแบบนี้เนี่ย คำถามคือเราตอบตัวเองยังได้อยู่หรือเปล่าว่า แล้วเราทำไปทำไม ค่ะก็ มันต้องใช้ความแน่วแน่ประมาณนึงค่ะคิดว่า